มิ้วนัดชะนี
Kiss the good life, good, good, good. Kiss the good life.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ channel มิ้วนัดชะนี เย้ วันนี้นะคะ ครูมิวนะ จะแล่งทางใต้ถึงก็พูดทางภาษากลางนะคะเผื่อใครที่ฟังภาษาใต้ไม่ออกนะคะ จะได้เข้าใจด้วยเนาะวันนี้นะคะ ครูมิวนะคะจะมาบอกว่า คนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่เนี่ยสามารถทานผลไม้ได้จริงๆหรอ แล้วทานผลไม้เนี่ยแล้วจะอ้วนหรือเปล่ามาค่ะ วันนี้นะคะคุณมิวจะให้ดูผลไม้ที่มีที่บ้านในตอนนี้นะคะ ที่บ้านคุณมิวตอนนี้นะคะ ที่ต้องมีตลอดเลยนะคะ ติดบ้านไว้ตลอดเลยก็คือผลไม้ เพราะว่าอะไรผลไม้เนี่ยถ้าเรามีติดบ้านนะคะ จะช่วยลดนะคะ การติดขนมหวาน การติดน้ำหวาน การแบบเรารู้สึกยากของกรุบกรุบกริบกริบกรับกรับแบบนี้ใครที่ชอบกินขนมมันจะมีนิสัยนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะเราเลยมีผลไม้นะคะ เป็นตัวเลือกนะคะสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วนอยู่ แล้วก็คุณไม่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าหลายคนหลายต่อหลายคนมากนะคะ ที่ DM มาถามใน Instagram หรือว่าจะเป็นนักเรียนที่ train ออนไลน์กับครูมิวเองอะนะคะ จะถามตลอดว่าผลไม้เนี่ยกินได้จริง ๆ หรือเปล่าคะกินแล้วจะอ้วนไหมคะ กินอันนี้ได้ไหมคะครูคะไม่กล้ากินค่ะเพราะมันหวานอยากจะบอกค่ะว่าผลไม้นะคะที่แนะนำในช่วงที่เราลดน้ำหนักนะคะ ก็จะเป็นผลไม้จำพวกเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะคะ แล้วก็ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวไม่หวานมาก ไม่หวานจัดนะคะ สามารถทานได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในวันนี้นะคะ ของคุณมิวก็จะมีนี่ค่ะ แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลเขียวนะคะนี่ค่ะเป็นแอปเปิลเขียวนะคะ คือมีติดบ้านตลอดจริงๆเนาะแล้วก็นี่ค่ะเป็นเมลอนแล้วก็แคนตาลูปนะคะ มีไว้เผื่อรู้สึกอยากของหวานเมลอนกับแคนตาลูปเนี่ยถามว่าหวานไหมก็หวานแต่มันก็ไม่ได้หวานแบบไม่ได้หวานเท่าลำไยอ่ะนึกออกไหมแล้วถามว่าลำไยมะม่วงสุกพวกนี้ทานได้ไหมก็สามารถทานได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องจำกัดปริมาณนะคะ ในการทานเช่นกันเนาะแต่เหมือนลำไยอะค่ะคุณมิวก็จะไม่ค่อยทานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันก็มีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูง เลยเลี่ยงนะคะ มาทานของพวกนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็นี่ค่ะสตรอเบอรี่นะคะนี่ค่ะสตรอเบอรี่คือนี่จริงๆ มีที่บ้านจริงๆนะคือเห็นไหมเหลือแค่นี้แล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันญี่ปุ่นนะคะ หรือว่า sweet potato นะคะ เป็นมันญี่ปุ่นเนาะคือมีที่บ้านเหมือนกันเพราะว่า carb เนี่ยพวก carb เชิงซ้อนต่างๆ ก็สำคัญนะคะ ในส่วนของผลไม้หรือพืชผักเนี่ยก็ควรจะมีติดบ้านเนาะเช่นเนี่ยค่ะหาง่ายที่สุดนะคะก็คือเป็น sweet potato นะคะก็คือมันญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วก็ฟักทองเผือกมันข้าวโพดพวกนี้นะคะ ก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะ มันไม่ได้ทำให้อ้วน ถ้าเราทานในปริมาณที่พอดีนะคะอ่ะยกตัวอย่างวันนี้นะคะ ครูมิวจะแนะนำนะคะสมมติว่า ใน1วันนะคะ เรารู้สึกอยากจะทานขนม ก็ให้เราหันมาทานพวกผลไม้แทนได้นะคะ เช่นนี่แอปเปิลนะคะ ทานได้นะ1วันก็คือลูก2ลูกได้นะคะ ไม่แย่แต่มันก็อิ่มนะ มันอร่อยมากด้วย แล้วก็มาค่ะ อุ๊บล่นว่างพลไหม <laughs> ขออภัยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ครูมิวออกมาถ่ายนอกบ้านใช่ไหม อากาศมันแบบว่าร้อนๆแบบอบอ้าวนะคะ ที่เชียงใหม่คืออากาศร้อนนะคะ ตอนนี้เนาะ ครูมิวก็เลยออกมาอยู่ตรงนี้นะคะ บรรยากาศตรงสวนตรงนี้เนาะ แล้วก็เพิ่งจะนี่จ้า เมลอนแคนตาลูปนะคะ อันนี้คือแคนตาลูปนะ เดี๋ยวครูมิวจะหั่นแล้วก็จะทานพร้อมๆกับทุกคนเลยนะ ให้เห็นไปเลยว่ามันดีมากนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะหั่นกันไปเลยนะคะ เทแดน นี่ค่ะ สีสวยมากเห็นไหม น่ากินมากนี่ค่ะ นี่ คือเมลอนพวกนี้ค่ะ ก็จะมีรสชาติหวานใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ได้หวานแบบหวานแหลมหวานมากอะไรขนาดนั้นนะคะ สามารถทานได้ค่ะ ในสมมุติว่า ถ้าครูมิวทานคนเดียวก็จะทานประมาณนี้นะคะ ประมาณเกือบ 30% ของครึ่งลูกอะค่ะ ประมาณนี้ 30% ของครึ่งลูกเนาะ มาเลยค่ะ จริงๆอะการทานผลไม้อะมันไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะ ถ้าเราทานแบบพอดี แล้วก็เลือกทานผลไม้ที่ไม่ได้มีรสหวานจัดนะคะ สามารถทานได้เลย แต่คิดอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเราทานผลไม้เนี่ยดีกว่าเราทานขนม ดีกว่าทานของที่มันไม่มีประโยชน์เนาะ เพราะว่าในส่วนของผลไม้เนี่ยก็ยังมีวิตามิน มีแร่ธาตุต่างๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอะร่างกายเราก็ยังคงต้องการความหวานเช่นกัน นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ น่ากินมาก นะคะ เราก็จะจัดใส่จาน ความหวานจากผลไม้นี่แหละ ดีที่สุดเนาะ ดีกว่าไปทานแบบพวกขนมนะคะ แนะนำเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานพร้อมๆกันเลยจ้า ฟังความกรุบกรอบของมันค่ะ แลค่ะ ยั่วๆเย็นๆฉ่ำๆไปเลยจ้า ฟังนะคะ ทุกคน บอกเลยว่า ดีมาก อันนี้นะคะเป็นเมลอนจากวาสนาฟาร์มนะคะ คือกรอบมาก ฟังนะคะ คือกรอบ อร่อยมากจริงๆเนี่ยคุณมิวก็จะทานประมาณนี้นะคะ สมมุติว่าในช่วงสายบ่ายอะที่เรารู้สึกว่าแบบ ตอนเช้าเราทานเช้าไปเลยใช่ไหมคะแล้วช่วงสายเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินอะไรอยากกินขนมอยากกินอะไรแบบ กรุบกรุบกริบกริบอ่ะก็ทานผลไม้แทนได้นะคะเนี่ยค่ะอย่างผลไม้พวกนี้เลยพอกินเสร็จก็ไปทานเที่ยงพอเลิกบ่ายเสร็จอยากกินอีกก็มากินผลไม้ได้เลยค่ะแต่ว่าเปลี่ยนไปทานผลไม้ที่มันไม่ซ้ำเนาะเพราะว่าร่างกายเราเป็นอะไรที่ฉลาดมากนะคะอย่าทานอะไรซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆเนาะ ดีมากค่ะทุกคนคือมันอร่อยมาก สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้ถึงตอนจบแล้วแนะนำค่ะอย่ากลัวผลไม้อีกเลยน้องไม่ต้องกลัวผลไม้นะคะแค่เราเลือกทานให้ดีกินในปริมาณที่พอดีรับรองค่ะว่าหุ่นดีแน่นอนและยังช่วยในการขับถ่ายได้อีกด้วยนะคะผิวพรรณก็จะดีสุขภาพก็จะดีและหุ่นดีแน่นอนค่ะและอย่าลืมค่ะท่องไว้เสมอนะคะว่าปีนี้เราจะเผ็ดไปด้วยกันเย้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 โอเคขอบคุณทุกคนนะคะและอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะและกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะคุณแม่ไปกิน ผลไม้ก่อนนะคะมันฟินนะ